เอาครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เสร็จภารกิจนี่มาต่อเติมเถียงไว้นั่ง ไอ้เบิ้ลไว้เป๊กยามมื้อแลง
เขาสิเมียนไว้ฮอน
ไอ้เบิ้ลไอ้เมียนไว้เป๊กไว้มื้อแลงซั่น เอาไอ้เบิ้ล มาเบิ่งการตัดเครื่องตัดหญ้าขั้นเทพครับ
โอ้ อันนี้
บ่อีหลีนี่
ยอมรับ
เป็นขั้นสูงสุดเลยครับ การเครื่องตัดหญ้าตัดไม้นี่ บ่อีหลี อย่าลอกเลียนแบบนะครับ ไปเฮ็ดบ่ชำนาญอีหลีอย่าเฮ็ดเด้อ อันนี้บอกตรงๆนะครับ เอาเบิ้ล เอาให้ดีนะพี่ อย่าจับอย่างนั้น
มา
อย่าต้องนะ
อ๋อ
มาเนี่ย มาเนี่ย เอาเดี๋ยวซัด
ซูมให้ กูซูมให้ ถู
ขั้นเทพแล้วเนี่ย โอเค
เออ แต่กูเฮ็ดบ่ได้เว้ย
ลอกเลียนแบบได้ยากแล้วไหม
แม่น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 
อันนี้สิว่าโม้ก็ว่าโม้นะครับ เฮ็ดยากอีหลี ไปบ่ได้
โอ้โห แก้ว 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 โอ้ย ยกโป้ให้ ยกโป้ให้ เอาเลย เอาเลย
โอ้ ตรง ไปไหนพี่ ผ่านปะ
ผ่าน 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 ผ่าน
โอ้ ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับพี่น้อง
หน้าหวาดเสียวเว้ย
หน้าหวาดเสียวป่ะ โอ้ บ่ชำนาญนี่บ่ได้เด้อพี่